คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของบอสณวัฒน์กันหน่อยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ใหญ่แล้วก็ประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็นประเทศมหาอำนาจของวงการนางงามเลยเลยครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าเหล่าบรรดาลาตรงลาตินเนี่ยก็ต้องจับตามองประเทศไทยเป็นแบบพิเศษเลยนะฮะโดยเฉพาะบอสณวัฒน์นั่นเองตอนนี้เนี่ยถือทั้งลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand เนี่ย Miss Grand Thailand Miss Grand International เนี่ยแล้วก็เป็นผู้จัด Miss Universe ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยของเราปีนี้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมและหนึ่งสิ่งที่มีดราม่าที่เกิดขึ้นในแวดวงนางงามบ้านเราเนี่ยก็คือเรื่องราวของบอสณวัฒน์กับเจสซี่ก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้เนี่ยคุณผู้ชมที่บอสเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนกฎให้เจสซี่โดยเฉพาะเลยนะเพื่อที่จะให้เจสซี่เนี่ยมาลง Miss Universe Thailand นั่นเองนะฮะเพราะว่าเจสซี่เนี่ยไปให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าตอนนี้เนี่ยติดสัญญาพรีเซนตงพรีเซนเตอร์อะไรอยู่นะฮะซึ่งลงไม่ได้เพราะว่าสัญญาเนี่ยไม่ให้ลงถ้ามีพรีเซนเตอร์นะฮะทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยก็เลยมีการเปลี่ยนกฎเลยนะหลังจากที่ได้ยินสัมภาษณ์ของเจสซี่ลองดูซิว่าจะมาไหมนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้เจสซี่เนี่ยมาลงนั่นเองครับสรุปนะฮะเจสซี่เองก็ได้มีการประกาศในด้อมว่าไม่มาแล้วแล้วก็มีข่าวคราวออกมาบอกว่าไม่สมัครแล้วนั่นเองนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยพอเปลี่ยนกฎให้ขนาดนี้แล้วไม่มาลงเนี่ยนะฮะทางด้านบอสเนี่ยก็ได้มีการพูดเอาไว้บอกว่าถ้ามาหลังจากนี้เนี่ยก็คือตุบรอบแรกการันตีตำแหน่งได้เลยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดครับหลังจากที่บอสณวัฒน์เนี่ยได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะฮะว่าบอสเนี่ยได้มีการถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand เนี่ย ยี่สิบห้า ปีรวมทั้งหมดแล้วนะครับก็มีคนไปถามอีกว่าเจสซี่จะมาได้ไหมนะถ้ารับเงื่อนไขนี้ได้เนี่ยก็มาได้ก็คือหลัง ยี่สิบห้า ปีค่อยกลับมานั่นเองนะฮะแหมพูดแบบนี้แล้วเนี่ยทางด้านของเจสซี่เนี่ยก็น่าจะไม่หวังแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับการที่จะมาลงในเวทีที่บอสณวัฒน์เนี่ยเป็นคนถือลิขสิทธิ์อยู่นั่นเองไม่ว่าจะ Miss Universe Thailand นะครับ Miss Grand Thailand เนี่ยรวมถึง Miss Grand International เนี่ยนะฮะก็น่าจะไม่มีโอกาสแล้วละฮะคุณผู้ชมก็ต้องรอหลังจากที่ ยี่สิบห้า ปีนะฮะว่าบอสเนี่ยจะถือต่อไปอีกไหมหรือว่าจะมีการเปลี่ยนเจ้าของอันนี้เนี่ยต้องติดตามกันเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยยาวๆไปเลย ยี่สิบห้า ปีนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปฟังเสียงบอสกันหน่อยครับคุณผู้ชม
ไม่ว่าอะไรในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ สิทธิ์ Miss Universe Thailand ก็จะคงอยู่กับผมตามข้อตกลงเพราะว่าผ่านตลาดหลักทรัพย์ นะฮะไม่ว่าใครจะซื้อหุ้นไปทางไหนจะทำอะไรสัญญานี้จะต้องไปคู่กับ ตัวของ Miss Universe ตลอดไม่สามารถที่จะเอาออกได้ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของหรือจะขายให้ใครหรือจะทำอย่างไรสัญญานี้จะอยู่ติดแบรนด์ตลอดไป นะฮะมาในรูปของสัญญาแบบนี้ นะฮะเพราะฉะนั้น อยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆอยู่กันยาวๆเจสซี่มาได้ไหมนี่ก็อยากมีเรื่องก็มาได้หลัง ถ้าตอนนี้มันยี่สิบห้าปีก็หลังยี่สิบห้าปี เอาเอาเบื้องต้นตอนนี้ก่อนหลังยี่สิบห้าปี นะฮะมาได้มาได้มาได้ มาได้ถ้ายังอายุเท่าไหร่มาได้ก็คงยังมาได้แต่ถ้ากฎเปลี่ยนไปว่าจำกัดอายุเมื่อไหร่ก็อาจจะมาไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันอาจเราไม่รู้ในอนาคตว่าอาจจะต้องมีการปรับอะไรกันบ้างแต่ณตอนนี้ Open Age ก็คือ Unlimited อายุเท่าไหร่ก็มาได้เก้าสิบห้าก็มาได้ นะฮะแปดสิบก็มาได้ก็รอรอหน่อยไม่นานเกินรอ นะฮะ ส่วนคนที่จะอยู่ชมจะอยู่รอชมหลังจากที่ผมไม่ได้ทำแล้ว ก็ต้อง กินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากๆนะครับแล้วก็เข้าวัดฟังธรรมะเพื่อให้ชีวิตยืนยาวรอหน่อยรอหน่อยไม่นานรอหน่อยรอรอ รอนะฮะ ต้องรอให้ได้ต้อง ต้องรอให้เป็นต้องเย็นให้พอนะฮะรอให้เป็นเย็นให้พอนะรักษาสุขภาพให้ดี นะฮะตอนนี้รับรู้ไว้ก่อนคือยี่สิบห้าปีนะโอเคเนาะ ขั้นต่ำก็คือยี่สิบห้าปีแล้วล่ะเออ